สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายต้อยจะพามา สอนทำกล้วยฉาบนะคะนี่กล้วยดิบนะคะกล้วยดิบปอกแช่น้ำแช่น้ำเกลือนะคะแล้วก็ล้างล้างออกมาแล้วก็มาฝาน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 นี่ค่ะมีดฝาน ฝานมีดสองคมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดนะคะ เอาไปทอดเดี๋ยว ดูต่อไปนะคะ อันนี้กล้วยถาดนี้เตรียมทอดนะคะ เตรียมจะทอดนะคะ อันนี้ทอดอยู่ด้วยจ้า กำลังทอดอยู่นะคะอันนี้ ตักขึ้นนะคะสวยๆนะคะจ้าตักขึ้นมา ตักขึ้นมาพักไว้ แล้วก็ พอมันเย็นแล้ว เราก็เทใส่ถุงนี้ค่ะ ใส่ถุงกันลมค่ะกันลม กันลมไม่ให้กล้วยฉาบเหนียวนะคะ อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมเอาไว้คลุกกับกล้วยได้จ้ะเนี่ยน้ำเชื่อมของคุณ คนใส่น้ำใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำตาลนะจ้า
น้ำตาลแล้วลงมาทอดอีกไม่ต้องไปบอก